การดูดวงไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ตามหลักพระศาสนา สามารถใช้แก้ปัญหาบอกทางสว่างได้เป็นครั้งคราว ปฏิบัติธรรมคือทางออกที่ดีที่สุด แต่ถ้ายังชอบดูดวงอยู่ แอดไลน์ ID เข้ามาที่ a.yor8 และรับชมรับฟังคลิปดีๆ จากช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตได้ครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะครับ ในช่วงจังหวะของเดือนพฤษภาคม ถ้าเรามาดูในเรื่องของงานต่างๆนะครับ ที่มีดาวมฤตยูเนี่ยนะเข้าไปสถิตครองเรือน ดาวมฤตยูจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างถูกไหมครับ พอมันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยมันจะกลับร้ายกลายเป็นดีนะครับ ให้มันดีขึ้น อันนี้คือคำทำนายภาพกว้างนะ แต่ถ้าเรามาเจาะในช่วงจังหวะของเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ยนะเราจะเห็นว่า มันยังมีปัญหานะครับ ดึงปัญหาดึง เรื่องราวที่มันต้องมานั่งคิดต้องมานั่งปวดหัวนะ กลับเข้ามาอยู่ให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์อยู่หลายๆเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของถ้าไปใครมาทำงานเนี่ยนะ บางทีเอาคู่ครองคนรักนะมาทำด้วย โดยเดือนนี้นะครับก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน อันนี้ทายเรื่องงานนะไม่ได้ทายเรื่องรักเพราะฉะนั้นมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันในเรื่องของเนื้องานบางประการนะทำให้เกิดความทุกข์ใจนะครับ ต่างๆเกิดขึ้นมาได้ เพราะบางทีคู่เราก็อาจจะมีในเรื่องของคิดใหม่ไอเดียใหม่ๆเข้ามานะในการทำเป็นหุ้นส่วนกันเนี่ยคิดไอเดียใหม่ๆเข้ามาพอมาให้เรานั่งคิดเราก็รู้สึกว่ามันยังไม่ใช่มันยังไม่ได้นะครับ ปัญหาเล็กๆน้อยๆแบบนี้แหละนะครับ ก็จะทำให้เกิดการทะเลาะกันเบาๆได้นะอันนี้ต้องระมัดระวัง ที่ถ้าเป็นหุ้นส่วนล่ะนะหุ้นส่วนที่ไม่ใช่คู่ครองคนรักนะครับในเนื้องานในการกระทำนะก็จะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะในเรื่องของ ความเครียดนะครับต่อกันนะ แต่ว่านะครับหุ้นส่วนของเราเนี่ยยังคงสามารถนะที่จะมาทำงานร่วมกันนะครับ ได้เป็นอย่างดีนะเดี๋ยวก็จะมีการมานำเสนองานใหม่ๆนะครับ ถือว่าดีนะตัวนี้นะไม่ได้ทายจะเสียหายนะถ้าเป็นหุ้นส่วนเนี่ยนะครับ นี่มาดูอีกส่วนหนึ่ง คนที่ทำงานประจำนะคนที่ทำงานประจำนะถ้าทำงานแบบว่าต้องติดต่อหลายๆแผนกก็จะเหนื่อยหน่อยนะเท่านั้นเองนะครับถ้าทำงานที่ต้องพบเจอคนเยอะๆคนมากๆอันนี้นะเดือนนี้ก็จะเหนื่อยหน่อยนะเครียดมากหน่อยนะครับก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของปากเสียงวาจานะนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเป็นกลุ่มที่แบบว่าฉันใช้ฝีมือของฉันทำอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวเนี่ยอันนี้ก็สบายไปนะเพราะไม่รู้จะไปทะเลาะกับใครนะไม่รู้จะไปเครียดกับใคร นะเนื้องานต่างๆเนี่ยก็จะ มีต้องทำซ้ำเนี่ยนะทำงานประจำทำงานส่วนตัวก็แต่นะบางทีส่งงานไปแล้วเนี่ยมีข้อผิดพลาดต้องเอากลับมาแก้ใหม่ทำซ้ำใหม่นะครับเพราะเป็นเดือนที่จะต้อง มีความรอบคอบนะระมัดระวัง หลายๆอย่างนะครับที่เราจะกระทำไปก่อนส่งนะระมัดระวังก่อนส่งบางทีเป็นงานพวกงานฝีมือใช่ไหมก่อนส่งไปกราฟิกต่างๆนะครับตรวจทานดูอีกรอบหนึ่งเท่านั้นเองนะครับก็จะแก้ไขปัญหาต่างๆได้นะถือว่าเป็นเดือนมีอุปสรรคเบาๆนะเข้ามาในเรื่องของเนื้องาน นี้บริวารล่ะนะมาช่วยเหลือเราได้ไหมนะบริวารหัวหน้างานเจ้านายเนี่ยนะครับมาช่วยเหลือเราได้บ้างไหมนะต้องตอบว่าบริวารเนี่ยแหละนะถ้าใครรับบริวารใหม่เข้ามาถือว่าดีนะ นำพาความเจริญ มาให้เราได้เริ่มลุยงานเริ่มลุยธุรกิจอะไรต่างๆได้เป็นอย่างดี แต่ว่ามันจะมีข้อติงนิดนึง ว่า ต้องค่อยๆพูดกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้คนดีเข้ามาแล้วนะแต่บางทีทัศนคติไม่ตรงกันนะครับจนทำให้ว่า พอทำงานกันไปสักระยะไม่อยากอยู่กับเรานี่สำหรับคนที่รับสมัครงานใหม่นะคนงานใหม่เข้ามานะครับถ้าเป็นในส่วนของงานประจำนะที่ทำงานกันมานานๆแล้วเนี่ยนะ ลูกน้องเราเนี่ยนะครับก็ถือว่ามาช่วยเหลืองานตามเต็มกำลังตามหน้าที่ของเขาเนี่ยแหละได้อย่างบริบูรณ์เลยนะแถมมาช่วยเหลือเราได้อย่างดีเยี่ยมนะครับแต่ว่าจะมีในส่วนบางอารมณ์นะ เช่นว่าพอทำงานกับเรามาแล้วเนี่ยนะเดี๋ยวนี้อาจจะอยากคิดนะจะคิดที่ว่า เหมือนอยากจะย้ายที่ทำงานนะหมายถึงบริวารแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการพูดจาการ ผูกใจผูกสมัครสัมพันธ์กันดีๆเนี่ยนะครับ ถือว่าจะเป็นการรั้งนะให้บริวารเราเปลี่ยนใจไงนะกลับมาทำงานกับเราได้เป็นอย่างดีนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะมันบริวารไทยดีนะมาช่วยเหลือเรานะครับแต่ด้วยอารมณ์อะไรต่างๆเนี่ยบางทีเครียดไปแล้วเนี่ยทำให้เกิดงอนกันบ้างได้นะ นี้พอมาดูในส่วนของหัวหน้างานนะครับเป็นอย่างไรบ้าง ก็ต้องบอกว่า ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเป็นเดือนที่ต้องระมัดระวังเครียดต่อกัน มีอุปสรรคต่อกันนะครับบางทีไปเสนองาน ถูกถามบ่อยนะถูกถามเยอะนะครับไป present งานเนี่ยนะ ไปเข้าห้องประชุมนะครับซักถามเรามากหน่อยนะทำให้เกิดแรงกดดันนะครับอยู่เป็นเนืองๆเลยนะตลอดทั้งเดือนแต่ถามว่าให้โทษไหมมาให้โทษดวงชะตาของชาวสิงห์ไหมไม่ได้ให้โทษนะ ไม่ได้ให้โทษให้ภัยแต่ว่าให้แค่ แนวคิดนะบางทีกดดันนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ยังไงก็จะผ่านไปได้ไงนะเพราะเนื้องานของเราเนี่ย อาจจะมีอุปสรรคบ้างเล็กน้อยนะครับเข้ามานั่นเอง มาดูในสภาพทางด้านการเงินกันบ้างนะครับสภาพคล่องทางด้านการเงินนะ เดือนนี้นะครับจะไปหาใครนะบางทีถ้าเราติดขัดเนี่ยจะไปหาใครจะไปพบใครนะครับจะมีตัวช่วยนะเข้ามานะครับบางทีมีเรื่องของความโชคดีเข้ามาเนี่ยนะ ของจริงความโชคดีเข้ามาจะเข้ามาตั้งแต่ช่วงเมษาแล้วแหละนะโชคดีเข้ามามีเกณฑ์ได้รับเงินนะได้รับทรัพย์นะได้รับโชคลาภนะครับส่วนนี้นะครับถือว่าเป็นเรื่องดีนะ พอ รับทรัพย์รับโชคเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ จะมีเหตุนะที่จะต้องมีรายจ่ายด้วยนะครับ บางทีอยู่ดีนะลูกหลานโทรมาขอยืมเงินอย่างเงี้ยนะครับลูกหลานโทรมาให้โอนตังให้หน่อยอะไรนะครับติดขัดเรื่องการเงินบ้างเล็กๆน้อยๆเหมือนลูกหลานนะ ก็จะมีทั้งเรียกว่าทั้งรายรับและรายจ่ายเนี่ยสมดุลกันนะครับดังนั้นในเรื่องของการเงินเนี่ยทายไปในส่วนที่กลางๆแล้วกันนะครับ เรื่องโทษภัยนะเคราะห์โทษภัยอะไรต่างๆนะครับเดือนพฤษภาคมผู้สูงอายุนะจะต้องระมัดระวังลื่นนะถ้าเราเป็นลูกหลานนะ ถ้าเรารู้ว่า ครอบครัวเรา ญาติเรานะคนที่เรารักปู่ย่าตายายพ่อแม่เนี่ยนะครับอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ เราก็ต้องตรวจสอบแบบบันไดนะห้องน้ำจะลื่นไหมนะตรงไหนมีน้ำเช็ดให้แห้งเนี่ยนะครับระมัดระวังนะครับการเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะครับการบาดเจ็บหกล้มนะข้อเข่าพลิกอะไรเนี่ยนะครับ ยอกหลังนะอย่ายกของหนักนะเดือนนี้นะ ก็จะช่วยนะครับบรรเทานะบรรเทาโทษภัยต่างๆที่จะเกิดขึ้นได้นะบางทีผู้สูงอายุภายในบ้านนะ เกิดลัคนาราศีสิงห์ เราเห็นว่าช่วยยกถือของหน่อยอะไรนะครับเดือนนี้นะ อาจจะเกินกำลังท่านนะครับอันนี้ก็ต้องเตือนเอาไว้ให้ระมัดระวังนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของเคราะห์บาดเจ็บอุบัติเหตุนะ มีผงบิดบาอะไรนะครับมีเข้ามาได้นะครับสิ่งระมัดระวังข้อส่วนนี้นะครับในเรื่องของการขับรถเดินทางด้วยนะแต่จะเน้นในเรื่องเหม่อลอย ถ้าใครเหม่อลอยคิดเรื่องงานเยอะ นะบางทีไม่ได้ระมัดระวังเนี่ยอาจจะเกิดเคราะห์เกิดโทษเกิดภัยได้นะครับรวมถึงการเดินทางไปต่างประเทศนะการขับรถแดนไกลการขับรถไปที่ไกลเนี่ยนะครับเพราะจะมีในส่วนของการเดินทางไกลใช่ไหมเกิดขึ้น นะก็ต้องระมัดระวังด้วยนะในเรื่องของการเดินทางแล้วจะมีเคราะห์โทษภัยนะครับเกิดขึ้นมาดังนั้นนะครับตัวช่วยนะต้องมีเพื่อนติดไปด้วยไงนะหรือว่าก็ต้องเตรียมร่างกายตัวเองให้พร้อมนะครับอย่าฝืนนะจะได้ไม่มีโทษภัยกลับเข้ามานะครับมันมีทางแก้นะมันนี้ไม่ต้องกลัวนะสบายๆไป โรคภัยไข้เจ็บล่ะนะครับถ้าไม่ใช่โทษภัยตัวนี้โรคภัยไข้เจ็บจากสุขภาพนะจะมีมาให้เห็นบ้างไหมนะไม่ค่อยชัดเจนนะเพราะนั้นสุขภาพยังทายแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับดังนั้นไม่ต้องกลัวในเรื่องของการเจ็บป่วยสักเท่าไหร่ มาดูในส่วนของความรักกันบ้าง ความรักเนี่ยนะครับ ถือว่า คนโสดนะมีโอกาสพบเจอคู่ครองคนรักเนี่ยนะเข้ามาใหม่เลยนะ ในเดือนนี้นะครับช่วงแรกๆเนี่ยก็จะรู้สึกหวานชื่นดีแหละนะ ถึงระยะยาวนะเพราะเดือนพฤษภาคมเนี่ยมันจะเป็นว่าพบคนใหม่เข้ามาทำให้สุขสดชื่นหวานชื่นนะแต่อย่างไรเสียเนี่ยก็ต้องใช้ระยะเวลาดูกันไปยาวๆแล้วกันนะเพราะอาจจะดีแค่ช่วงแรกก็ได้นะ พอช่วงท้ายๆอาจจะขมก็ได้นะเพราะฉะนั้นใช้ระยะเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นั้นยาวๆไปนะครับส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยมีคู่ครองแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเขาเรียกว่าไม่เอางานมาอยู่ที่บ้านเนี่ยเดือนนี้ยังเป็นเดือนของ การสุขหอมหวานนะครับจะมีความสุขเข้ามาเบาๆนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีในเรื่องของความรักนั่นเองครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ดลบันดาลให้กับทุกๆลัคนาราศีมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่รวยขึ้นดีขึ้นมีความสุขมากยิ่งขึ้นตลอดทั้งปี 2566 นี้ครับ